ไปที่จังหวัดตราดนะคะนำคณะเดินทางประชุมร่วมจังหวัดโพธิสัตว์เกี่ยวกับการดำเนินการเปิดช่องทางจัยจุมเนี๊ยะชำราก นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้เดินทางเข้าร่วมประชุมร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชนที่จังหวัดโพธิสัตว์ราชอาณาจักรกัมพูชา โดยมีนายโคยรีดา ผู้ว่าราชการจังหวัดโพธิสัตว์และหน่วยงานภาครัฐของจังหวัดโพธิสัตว์เป็นเจ้าภาพในการประชุมครั้งนี้ เพื่อพิจารณาการดำเนินงานเปิดช่องทางการค้าระหว่างช่องทางจัยจุมเนี๊ยะช่องทาง1ชำราก ซึ่งเชื่อมต่อระหว่างอำเภอเมืองตราด และอำเภอเวียนเวง จังหวัดโพธิสัตว์ การประชุมดังกล่าวค่ะก็เป็นผลมาจากข้อเสนอของสภาอุตสาหกรรมกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออก 2 ที่ต้องการเปิดจุดผ่อนปรนทางการค้าในบริเวณช่องทางชำรากอำเภอเมืองตราด และช่องทางจัยจุมเนี๊ยะอำเภอเวียนเวงจังหวัดโพธิสัตว์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการค้าขายระหว่าง2จังหวัด ทั้งนี้จังหวัดตราดค่ะก็ได้มีการสำรวจความต้องการของประชาชนในพื้นที่ก่อนหน้านี้ เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการเปิดจุดผ่อนปรนการค้าดังกล่าวในการประชุมครั้งนี้นะคะทั้งสองฝ่ายก็ได้มีการพิจารณาความพร้อมในด้านต่างๆ และเห็นชอบที่จะตั้งคณะอนุกรรมการจังหวัดละ1คณะนะคะเพื่อศึกษาปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น และแนวทางแก้ไขก่อนที่จะมีการนัดประชุมร่วมกันในโอกาสต่อไป โดยดำเนินการทั้งหมดค่ะจะต้องเป็นไปตามระเบียบกฎหมายของทั้งสองประเทศ